สวัสดีครับ นุ ไอ ที มหาสารคามนะครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะครับอของ vivo นะครับ vivo นะครับ วาย ยี่สิบ นะครับ ติดรหัสหน้าจอนะครับ ติดรหัสหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ปิดเครื่องนะครับ Hard Reset ก็ไม่ได้นะครับ จะให้เราใส่รหัสนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาแนะนำวิธีนะครับของ อ่า oppo นะครับ vivo นะครับ samsung huawei ใช้ได้หมดนะครับ วิธีปลดรหัสนะครับ เพื่อนๆต้องต่อนะครับ ตัวนี้ต้องมี Wi-Fi ด้วยนะครับ หรือไม่ก็นะครับใส่ซิมเน็ตไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ซิมเน็ตไว้ด้วยนะครับ ให้มีให้มีเน็ตนะครับ แล้วก็นะครับ เพื่อนๆก็ หาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ทำการลงนะครับ ก่อนจะปลดรหัสเราจะปลดตัวนี้นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ oppo vivo นะครับ iPhone นะครับ Samsung ก็ทำนะครับ รูปแบบนี้ได้นะครับ แต่ต้องอ่าแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ ที่จำรหัสไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะทำนะครับปลดได้ง่าย ๆนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องสามารถนะครับ จำ Gmail นะครับที่อยู่ในเครื่องนะครับ Gmail ที่อยู่ในเครื่องติดรหัสนี้นะครับ ได้นะครับ ถึงจะทำการปลดได้นะครับ โดยไม่ต้องไปรื้อเครื่องนะครับ เพราะทุกวันนี้มันเป็น ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู มันจะต้อง อ่าปลดล็อกโดย ซี พี ยู นะครับ นะครับ ผมจะนำเมลตัวนี้นะครับ ใส่นะครับ ต่อเน็ตทั้งสองเครื่องนะครับ เครื่องนี้ต้องมีเน็ตด้วยนะครับ หรือใส่ซิมเน็ตนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เครื่องนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับ พอลงชื่อเข้าหน้านี้เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็มาที่นะครับ โฮมนะครับผม นะครับ หลังจากมาที่โฮมแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์นะครับ อ่า ฟิตนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งแอปตัวนี้กันนะครับ เปิดแอปขึ้นมาครับ ดำเนินการต่อนะครับ เพราะเราลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ในนามของ Nuo ไอ ที นะครับ สลาดผ่านอีกรอบนะครับ
เขาหายแล้ว
อ่า มาแล้วนะครับ มันก็จะมีนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็ต้องหานะครับ ของ อุปกรณ์เรานะครับ ตัวนี้เป็น Android นะครับ เรามาแตะมาตัวนี้ดู อ่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ดูข้างบนนะครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น vivo นะครับ วี สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ vivo วาย ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ากำลังติดตั้งอยู่นะครับ ของตัวนี้นะครับ ของ vivo นะครับ มามานะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สมใจความผิดนะครับ ทีนี้นะครับ พอมาแล้วเราแตะเข้าไปนะครับ เขาบอกนะครับ พอแตะเข้าไปแล้วมันจะเห็นข้อมูลนะครับ ล้างข้อมูลในเครื่องนะครับ เราแตะล้างข้อมูลในเครื่อง ล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ลบนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้จะบูต จะบูตนะครับ ของ vivo นะครับ วาย ยี่สิบ เนี่ย จะทำการบูต เมื่อเรากด ล้างฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งนั่นหมายถึงว่าเครื่องนี้กำลังถูกล้างระบบนะครับ ล้างข้อมูลข้างในนะครับ นะครับ ก็จะบูตขึ้นมานะครับ อันนี้คือการปลดรหัสนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่ผ่านแอปตัวเดียวนะครับ ของ Android นะครับ แต่ต้อง จำนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือต้องจำนะครับ Gmail ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ที่ติดรหัสได้เนาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำ Gmail ได้นะครับ บังเอิญจำรหัสไม่ได้นะครับ ก็ทำแบบนะครับ วิธีการที่ นุ ไอ ที ทำนี้ได้เลยนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ ได้ทุกแบรนด์นะครับ Oppo นะครับ Vivo นะครับ Huawei Samsung ได้หมดนะครับ เงื่อนไขข้อเดียวคือจำ Gmail ของเขาได้นะครับ มาลงชื่อเขาใช้ใน Google นะครับ แล้วก็มาโหลดแอปนะครับของเขานะครับ เพื่อนๆคนไหนไม่มีเครื่องนะครับ ยืมเพื่อน มีเครื่องเดียวนะครับ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ยืมของเพื่อนได้นะครับ หรือคนที่เรารู้จักได้นะครับ มาทำแบบนี้นะครับ โหลดแอปตัวเดียวนะครับ ทีนี้ก็รอมันบูตขึ้นมาครับ เดี๋ยวส่วนตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ เรา เราเราก็ตั้งค่าดูสิ มันจะ รหัสมันจะออกไหมนะครับผม อ่ะ ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับของ vivo นะครับ ตัวนี้นะนะครับ อ่าเราก็ตั้งค่าไปเลยครับ นะครับ เราใส่ Google ของเรานะครับ เราปลดแค่รหัสนะครับ ส่วนเมลเรายังจำได้ แล้วก็กลับไปใส่นะครับ Gmail ของเราตัวเดิมนะครับ ปลดรหัส ทีนี้รอลงชื่อเขาใช้เมลนะครับ เราก็ใช้เมลของเรานะครับ ตัวที่อยู่ในเครื่องนะครับ รอใส่รหัสนะครับ อ่า ใส่รหัสนะครับ ถัดไปเลยครับ อ่า พอเราใส่เมลเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของเรานะครับ เพราะตัวนี้เราปลดแค่รหัสนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือต้องจำนะครับ ถ้าปลดแบบวิธีการแบบนี้นะครับ จะต้องจำนะครับ Gmail ในเครื่องได้นะครับ แล้วก็เครื่องต้องต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ นะครับผม ปลดโดยวิธีนี้นะครับ เงื่อนไขนี้นะครับ สามารถปลดได้ทุกแบรนด์นะครับ ของ Samsung นะครับ oppo vivo นะครับ huewei นะครับนะครับ เป็นวิธีนี้นี้นะครับอ่าแล้วก็เงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ ต้องจำ Gmail ได้นะครับ ก็จะตั้งค่าเสร็จไปนะครับปลดรอสักครู่นะครับ เราก็จะ นะครับอ่า อ่า เสร็จแล้วนะครับนะครับ vivo ติดรหัสหน้าจอนะครับ ซึ่งไม่สาไม่สามารถปลดอ่า รูปแบบอื่นได้นะครับ ยกเว้นจะใช้อ่า ปลดแกะเครื่องนะครับ ก็คือปลด ซี พี ยู นะครับ จะ hard reset ก็จะให้ใส่รหัสเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขนี้นะครับ ลูกค้าต้องจำ Gmail ในเครื่องได้นะครับ มันก็จะสามารถปลดผ่านเครื่องอื่นได้อีกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าหน้าปกติแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นุ ไอ ที ก็นะครับ มี ข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้ทุกแบรนด์นะครับผม ขอย้ำนะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จำรหัสไม่ได้นะครับ แต่ก็จำ Gmail ของตัวเองได้นะครับ นั่งทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นุ ไอ ทีด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ